ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำผิวติดสารนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเซรั่มสลายฝ้ากู้หน้าพังนะคะ ตัวเดียวเอาอยู่จ้า ตัวนี้คือเข้มข้นมากนะคะ พัฒนาสูตรแบบให้เห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ใช้ดีหน้าไม่พังนะคะ ไม่กัดผิวนะคะ หน้าไม่บางนะคะ ใช้นานขนาดไหนก็คือยิ่งผิวแข็งแรงนะคะ ยิ่งใช้ผิวยิ่งแข็งแรงนะคะ สลายฝ้าเก่าป้องกันฝ้าใหม่ที่จะเกิด ให้ดูหน้านะคะ จะ40แล้ว หน้ายังเด้งอยู่เลยนะจ๊ะ พูดเลย จริงๆไม่ต้องถึง40ก็ใช้ได้ เพราะว่ายุ้ยก็ใช้มานานแล้วนะคะ ใช้มา5ปีแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่อายุ18เลยนะคะ จริงๆ15ก็ใช้ได้แล้วอะคือมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติดังนั้นมันไม่มีอันตรายใดๆนะคะ ใครที่อยากหน้าใส หรืออยากดูแลผิวหน้าตั้งแต่เด็กๆนะคะ มีแบบลูกหลานมีสิวหรือแบบคนรู้จักมีสิว ผิวติดสารต่างๆ ใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบมีฝ้าแล้วใช้นะคะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาฝ้าจะยิ่งช่วยได้ดีมากๆนะคะ ฝ้ากระลึกๆนี่คือ เห็นผลชัดเจนเลยนะคะ ดูสิผิวเด้งมาก ใช้ร่วมกับครีมอื่นได้นะคะ ลงเซรั่มไปก่อน แล้วก็ตามด้วยครีมที่คุณใช้นะคะ ตอนเช้าก็ตามด้วยกันแดดปกตินะคะ เห็นไหมอยากหน้าเด้ง อยากหน้าใสขนาดนี้ใช้เหอะนะคะ เห็นผลแน่นอน ใครอยากเห็นหน้าก่อนใช้ยุ้ยนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ จะเอาให้ดูว่าพังขนาดไหน เยินขนาดไหน ฝ้าเต็มหน้าขนาดไหนนะคะ เอาให้ดูเลยและรีวิวลูกค้าแบบเยอะมากๆ ทักแชทขอดูได้เลยนะคะ ดูดิ เด้งมากนะตอนนี้นะคะ คือชอบผิวตัวเองมากอะ อมชมพูด้วยนะคะทุกคน นี่เลยกล่องนี้นะคะ กล่องสีฟ้าขวดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีฟ้านะคะ290 บาท 30 ml คือคุ้มมากๆนะคะ สั่ง 2 ขวดก็เหลือเพียงขวดละ 250 บาทเท่านั้น แต่ถ้าสั่ง 5 ขวดรับไปเลยขวดละ 200 นะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจ้า ไม่บวกเพิ่มนะคะ ราคานี้เลยนะคะ ปกติ 590 บาท ตอนนี้คือลดเยอะมากนะคะ ใครไม่สั่งคือพลาดมากนะจ๊ะ รีบเลยค่ะ